โอ้มันอีหลีพี่น้องเอ้ยกบยามนี่แซ่บมานี่ฝนตกพี่น้องฝนตกมื้อนี้เมนูแซ่บๆพี่น้องเฮาจะมาปิ้งกบปิ้งกบอันนั้นนั่นเฮาจะมาปิ้งกบเฮ็ดแจ่วกะปิพี่น้องแจ่วกะปิจ้ำอันหน่อไม้ได้หน่อไม้มาหลายเติบนี่หน่อไม้เฮาได้ให้ต้มมะเขือนำเฮ็ดแจ่วกะปิพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แซ่บๆหอยโข่งหอยโข่งหอยโข่งใหญ่พี่น้องเอ้ยแซ่บๆมื้อนี้เราจะมาต้มนี่นี่โอ้กินกับแจ่วกะปิแซ่บเหมือนกันน้ำมันกันน้ำมันต้มเดี๋ยวสิไปต้มก่อนพี่น้องฝนตกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิปิ้งกบกินกับอันนั้น
ฝนตกน้องเอ้ยกบ
แจ่ว
เหี่ยว
แจ่วกะปิแซ่บๆมื้อนี้กันน้ำมันต้มน้ำฝนตกบ่หยุดเลยพี่น้องเอ้ยฝนตกลิ้นน้ำสิท่วมอีกแล้ว
วันนี้น้ำสิท่วมแล้ววันนี้ท่วมหัวแล้ววันนี้กบวันนี้วันนี้อันนี้กบ
ปิ้งกบมันมัน
ซื้อเอา ตลาด
ปิ้งกบมันมันโลดมื้อนี้
มันบ่มันกูบ่กินได้มันมันกูกินตับ
แซ่บๆมันๆเลย
เออมันมันอู้ยแซ่บได้มันมันกูอยากมันมันเหรอเด้อนะมื้อนี้สิกินหยัง
แจ่วนี่พี่น้อง
เออพี่น้องมานี่บ่เด้อนี่พี่น้อง
เอ้าทำแหละปิ้งกบคักแล้วมื้อนี้เดี๋ยวกินข้างด้วยเองครับ
ดึงไหนอู้
ใช่หรอแซ่บๆมื้อนี้
ถ้าก็ยังปีกก็เป็ด
ปิ้งกบแซ่บๆถ้าเสียดแจ่วกะปิพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแจ่วกะปิกินกับหน่อไม้เดี๋ยวจะต้มมะเขือต้มมะเขือแล้วก็ต้มหอยน้ำนี่หอย
ต้นมะเขือต้น
แซ่บๆมื้อนี้ฝนตกพี่น้องฝนตกฝนตกน้ำสิท่วมอีกแล้วนี่เดี๋ยวสิมาตำแจ่วพี่น้องแจ่วกะปิพี่น้องเอ้ยนี่มาตำแจ่วกะปิใส่ขิงน้ำใส่ขิงน้ำแซ่บอยู่ไฮ่อยู่นาแซ่บๆมื้อนี้
นี่ลูกแกะกิ
เดี๋ยวใส่กะปิผ้าทองพี่น้องนี่ ถ้าได้กะปิผ้าทองมาพี่น้อง ข้าวกุ้งพี่น้องเอ้ยนี่ใครต้องการจะหาซื้อได้พี่น้อง ปรุงแต่งอาหารพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแจ่วนี่แซ่บสุด หรือว่าสิผัดสิอ้อมนี่ก็ใส่นี่ก็แซ่บ อันนี้ปลาแดกผ้าทอง หาซื้อได้ตามตลาดพี่น้องเอ้ย ตามแมคโคร วันนี้เฮ็ดแจ่วกะปิมื้อนี้ นี่ ใครต้องการกะปิอัน ผ้าทองก็หาซื้อได้พี่น้อง มีสูตรหนึ่งเลยก็ สูตรสองพี่น้องนี่ อันนี้สูตรสอง อันนี้สูตรหนึ่ง กะปิผ้าทอง นี่หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปพี่น้อง ตามแมคโคร อันนี้เห็ดแซ่บๆมานี่ โอ้หอม ร่นแล้วประเทศแจ่วกะปิกินกับอันต้มหน่อไม้ ของเน่านะ นี่ใส่นั่น มาแข่งน้ำมาแข่งอันนี้ ใส่มาแข่งอันนี้น้ำพี่น้องแข่งแข่งคมแซ่บ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ แจ่วกะปิแซ่บๆนัวๆ อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่แซ่บๆเหมือนกันเหมือนนี่เก็บหน่อไม้นี่ นี่ โอ้มันอีหลีพี่น้องเอ้ยกบยามนี่ แซ่บมานี่
บ่ได้ครับ แม่ห้องไหนนึง
คนละไม้ได้นี่เพราะว่าปิ้งคนละไม้เลยพี่น้องปิ้งกบนี่
ของตัวนี้ เอาตัวนี้
คนละไม้เลย มามากกว่าสิเอาใส่ใส่นี่ แกะแกะแกะเอา
แม่ขออันนึงเราบ่เห็น
ทำแรงแกะแกะ เอาถือถือสิแกะ เด้อพี่น้องมาเด้อ มานี่ ฝนตกเบิดมือเลยมื้อนี้ฮัน
ขอคู่ห้าวรถตัวนี้ กูเองเป็น เฮ้ยคุณเซ็ต
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เอาไม่ถึงคุณเซ็ตอันนี้เหรอ
แซ่บโลดฮะเห็ด แจ่วกะปินี่
อืม อืม อืม
ต้มเกลือ
อืม อืม
แซ่บบ่เหรอ
อืม เนี่ย อืม กินแหลกรถน้องสิเนาะ
กบยำนี่มันกบยำนี่
อืม แหลกรถน้อง เบื่อคือไม่ยามมอง
ที่แรกนี่จะไปใส่หม้อ ว่าฝนตกมัน เบิดมือเบิดขึ้น น้ำก็ เริ่มมา โอ้ย แซ่บ
แต่คือยัง
ลวกผักบก บรรยากาศดีพี่น้องกินข้าวแซ่บฝนตกเนี่ย อืมเชื่อพักมั้ย แซ่บบ่ห้ำแหละ พันดีแล้วเขาเด้อ นี่เนี่ย
ทำคนตกแสบเนาะ
กินอยู่ให้อยู่หน้านี่แซ่บกินยังก็แซ่บ กินแจ่วก็แซ่บก็เผา เผ็ดแต่เนาะ ตัวเก่งบ่ทำเลย
เจ้าคุณนั่นจ้ะ
ยังน้อยกินเผ็ดเก่งนี่ใหญ่ไว้เฮียนเก่ง นี่ครับ หอยโข่งนี่ใหญ่ๆ หอยโข่ง เราก็ตามออกนะหอย
มันเกาหลีอันนี้น้องน้องกู โอ้ มันเกาหลีมันหน่อยคนอื่น
เขาเด้อ แซ่บ บรรยากาศเหมาะแก่การนอนพี่น้องฝนตก นอนบ่จะตื่นพุ่นแหล้ว แม่นบ่ครับเนี่ย
อืม มันแซ่บๆเนาะ ไก่มันก็ตากฝน เขาเลี้ยงนอนตื่นช่วยแปดโมงแปดโมงตื่น มันนอนม่วนฝนตก ไป ฮะ นอนมารับของมัน
แจ่วน้ำใด แซ่บดีแจ่วนี่นี่ ถ้าต้องการกะปิอันนั้น กะปิผ้าท่องพี่น้อง หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปพี่น้องเอ้ย แซ่บดีพี่น้องเอ้ยเนื้อนุ่มเข้มข้นโอ้เฮ็ดแจ่วแซ่บ เฮ็ดกับสมแห้งแซ่บเฮ็ดแจ่วเนี่ย ใส่ขวดใส่ผัดแซ่บเบิด แต่จะทานมาก แซ่บอีหลี
นั่งพี่น้องมันนี่